สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูการทำแกงป่าหมูป่านะครับแกงป่าหมูป่า พริกนี่ก็เครื่องแกงนี่เราก็ ทำเองนะครับ ทำเองนะฮะคือทุกคนก็ทำกินกันได้นะครับ ก็จะประกอบด้วยพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวหอม ข่านะครับแล้วก็ตะไคร้ ลูกมะกรูดนะครับ แล้วก็กระชายกระชายนี้ต้องให้เยอะหน่อยนะครับเพราะเราจะแก่กระชายนะครับ แล้วกระเทียมนะครับ เครื่องเทศ กะปิแล้วก็เกลือเม็ดนะครับไม่ใช่เกลือผงนะเกลือเม็ด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี หน่อไม้หน่อไม้นี่ทำเองนะครับคือเราจะเอาหน่อไม้มาดองไว้ นะครับ แล้วก็ คนอ แล้วก็หมูป่านะครับ หมูป่านี่เราก็ดู ตรงที่มันเป็นขนนะครับ ขนมันจะมีสามเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีใบกะเพรานะครับ แล้วก็มี พริก นะครับ พริก น้ำปลานะครับน้ำปลา แล้วก็ ผงชูรสครับ ผงชูรส เอาเครื่องทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวก็จะไปปรุงนะครับ นำไปปรุงเข้าด้วยกันนะครับ เราใช้น้ำซุปกระดูกหมูนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็คือ ที่เราตำเองนะครับทำกินเอง ไม่ต้องไปซื้อหานะครับ พริกแกงที่เราทำเองนี่เราจะทำให้ เผ็ด ขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ท่านชอบ แกงหมูป่าถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะครับมันต้องให้เผ็ด มีแกงป่าด้วยต้องให้น้ำมัน เผ็ดหน่อยนะครับ แต่กินแบบจืดๆก็ไม่ ต้องแกงก็ได้นะครับต้องให้เผ็ดไว้ หลังจากนั้นเนี่ย พอเสร็จแล้ว เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไป
ดับกลิ่นหมูป่า เคี่ยวไปกับพริกเลย
เพราะว่าหน่อไม้เราจะเคี่ยวไปกับพริกนะเพื่อดับกลิ่นหมูป่านะครับ เติมน้ำซุปลงไปนิดหน่อย นะครับเพื่อให้ แล้วเราก็ใส่หมูป่าลงไป
เคี่ยวไปด้วยกัน
แล้วเราก็เคี่ยวหมูป่าไปด้วยกันนะครับ กับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เติม <coughs> ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่รสดีลงไป
มันจะเติมน้ำที่
เมื่อเราปรุงทั้งหมดได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ
มันได้ที่
เราก็จะได้แกงป่า เนื้อหมูป่านะครับ
ซื้อมาจากเขามูเซย
ซึ่งไปซื้อมาจากดอยมูเซอร์นะฮะเนี่ย ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กระเผ็ด โอ้โห มีกลิ่น เสร็จพิธี
แล้วเราก็ใส่ พริกใส่ ใบกะเพรานะครับ
เอ้ย ใบมะกรูด
ใบมะกรูดลงไปนะครับ
โอเคเสร็จ
ส่วนใครที่ ต้องการใส่พริกไทยก็ให้เติมได้ตามสะดวกนะครับตามสะดวก นะครับ
โอเค
สำหรับทริปนี้ก็ แกงป่าหมูป่าก็เป็นอันเป็นที่เรียบร้อยถ้า ใครต้องการจะทำขายหรือกินหรือส่งเสริมการขายเป็นรายได้ก็ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ทริปหน้าเราก็พบกันใหม่ขอขอบคุณมากครับ